ตอนที่ไปดีเบต หรือตอนที่ไปพูดคุยกันเนี่ย คือ อนุสรณ์เนี่ยนะอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเขาก็บอกว่าจะเด็ดขยันหาเสียง ชูนโยบายเข้าถึงง่าย เพื่อไทยก็เลยชนะ นะคะช่อก็เลยถามกลับว่าใช้กันแดดยี่ห้ออะไรอ่ะหน้ายังขาว หาเสียงแล้วผิวก็ไม่เปลี่ยนสี คือมึงจะใช้ตรรกะอันนี้จริงๆเหรอชีวิตมึงจะวนเวียนอยู่กับเรื่องแบบนี้จริงๆเหรอ ดังนั้นดิฉันบอกว่าขอนะคะขอใช้สิทธิ์ในการถอนคำพูด ในตอนที่มึงถูกปรินาเรียกอีช่อเนี่ย วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าปรินาพูดถูกแล้วเรียกถูกแล้วค่ะปรินา ก่อนที่จะไปถามเจเด็ดว่าใช้ กันแดดยี่ห้ออะไร นะคะกูเนี่ยผู้หญิงคันปากเนี่ยขอถามมึงค่ะ มึงใช้ถนนคอนกรีตนะคะสายไหนคะของจังหวัดอะไรคะเอามาทำหนังหน้าถึงได้กล้าถามคำถามคำนี้ ขอฟาดหน่อยเถอะค่ะ นะคะ ถ้าไม่รู้จะถามใครก็โทรไปถามพี่ปีดีมึงเลยค่ะ อย่าสรรหาเอาแต่วาทกรรมที่มันจะทำให้ตัวเองแพ้แล้วดูดีมาพูดเลยค่ะมันเอาไม่อยู่ นะคะ จะพูดยังไงให้ตัวเองแพ้แล้วไม่เสียหน้ามันกลับกลายว่าไปแขวะคนอื่นเขาตกลงคนที่เขาชนะเนี่ยเขาโคตรชั่วโคตรเลวแล้วทำไมมึงดีจริงทำไม ทุกเวทีไม่มีคนเลือกมึงอะงงชิบเป่ง นะโพลที่บอกว่ามึงชนะโพลที่บอกว่า ประชาชนสนับสนุนนะไม่ว่าจะเป็นโพลนี่เดา โพลของมติพร นะคะหรือจะเป็นของมนเรศวรเอง ก็บอกว่า พรรคของเขาเนี่ย มีคะแนนนำโอ้นำโด่งเลยบู้ในท่าไม่ติดหรอก นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะเมื่อแพ้แล้วออกมาพูดทำนองแบบว่า ตัวเองนั้นไม่ได้แข่งแค่กับบู้ไง ก็คือว่าเท่ากับว่าเหมือนกับแข่งกับรัฐบาล พูดอย่างนี้เนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าคุณจะพูดไปมันดูดีเฉพาะในฝ่ายของตัวเองแต่คนทั่วๆไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็จะรู้สึกว่ามึงเมื่อไหร่จะยอมรับความจริงสักทีว่าที่แพ้เนี่ยเป็นเพราะคนเขาไม่เลือก ถ้าคนเขาชอบจริงๆทำไมปี66เนี่ย ทำไมคุณชนะมาถล่มทลาย แล้วทำไมหลังจากปี66มาแล้วคะแนนนิยมคุณตกฮวบๆตกลงเนี่ยนะฉันบอกว่าแพ้เลือกตั้งหรือแพ้ภัยตัวเอง นะคะเขาเรียกว่าโอทภัยแบบนี้เพราะพูดอะไรทีไรแล้วก็เป็นประเด็นทุกที ไปหาเสียงหรือไปหาตีเนี่ยอยากรู้นะที่ไปพูดเนี่ย ที่ราชบุรีก็ไปด้อยค่าเรื่องโรงเรียน มาที่พิษณุโลกก็มาด้อยค่าเรื่องขยะ พิษณุโลกเป็นเมืองทหารมีค่ายทหารอยู่ตั้ง4ค่าย ไปพูดทำนองเหมือนกับแบบว่าจะเอาพื้นที่ที่ใกล้ๆกับค่ายทหารไปเป็นที่ทิ้งขยะ มันพูดได้ค่ะแต่ถามว่าคนฟังเขาพอใจไหมเขาไม่พอใจเขาตบเท้าไปเลือกคะแนนมันถึงได้อยู่ก้นก้นหีบเพราะว่าเช้าๆเนี่ยทั้งกองทัพ แล้วก็บรรดาประชาชนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะไปช่วงเช้าๆดังนั้นในช่วงเช้าของการนับคะแนนมันก็เลยมี มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณนำ ก็ดีด้ากันใหญ่เลย นะคะ ก็เลยบอกว่า นะคะเห็นตัวเป็นๆของน้องบู้แล้วมันไม่เกี่ยวค่ะแล้วก็การที่จะหน้าดำคร่ำเครียดมันไม่เท่ากับใจดำนะคะ มันไม่เท่ากับจิตใจที่แบบมึงไม่เคยที่จะมองคนอื่นในแง่ดี ทุกครั้งที่มึงแพ้เนี่ยเป็นเพราะคนอื่นเขาเลวเขาชั่ว ทุกครั้งที่แพ้เป็นเพราะว่าไอ้นั่นน่ะมันใช้เงิน นะและทุกครั้งที่แพ้เนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่าตัวเองนั้นเนี่ยนะคะ ไปทำความดีแล้วแต่ทางนั้นเขาไม่รับ พื้นที่ที่ตัวเองไปลงเลือกตั้ง ยังอยู่ในกะลาไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่น ก็จะคิดว่าเขาเป็นที่ที่ไม่อยู่ในกะลาเนี่ยก่อนจะลงเลือกตั้งนะไปสำรวจดูก่อน เพราะพรรคนี้นะคะดิฉันบอกว่าก็มี I.O. มีสื่อโซเชียลอะไรอยู่ในมือ ชนะมาด้วยอะไรวันนี้ประชาชนเขารู้กันหมดแล้ว ดังนั้นก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ที่ไหนที่ตัวเองไปสำรวจดูแล้วว่าตัวเองไม่มีคะแนนเสียงดูแล้วไม่น่าจะชนะมึงก็อย่าส่งลงค่ะ แค่นี้เองไม่เห็นจะยาก นะคะมึงส่งลงไปเลยไม่ใช่ว่าพอตัวเองไปลงสมัคร ไปลงรับเลือกตั้งแล้วเขาไม่เลือกก็หาว่าเขาเนี่ยนะคะดักดานหาว่าเขาไม่ออกจากในกะลาหาว่าคนตรงนั้นเนี่ยนะคะไม่ตาสว่างหาว่าคนตรงนั้นนะคะไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง เขากลัวมึงจะไปเปลี่ยนแปลงเขานะสิเขาถึงไม่เลือกมึงทำไมมึงไม่คิดอย่างนี้ โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองค่ะ แล้วจะบอกเลยนะคะ ตอนที่ไปดีเบตหรือตอนที่ไปพูดคุยกันเนี่ยคือ อนุสรณ์เนี่ยนะอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเขาก็บอกว่าจะเด็ดขยันหาเสียงชูนโยบายเข้าถึงง่ายเพื่อไทยก็เลยชนะ นะคะช่อก็เลยถามกลับว่าใช้กันแดดยี่ห้ออะไรอ่ะหน้ายังขาวหาเสียงแล้วผิวก็ไม่เปลี่ยนสีคือมึงจะใช้ตรรกะอันนี้จริงๆเหรอชีวิตมึงจะวนเวียนอยู่กับเรื่องแบบนี้จริงๆเหรอ ดังนั้นดิฉันบอกว่าขอนะคะขอใช้สิทธิ์ในการถอนคำพูด ในตอนที่มึงถูกปรินาเรียกอีช่อเนี่ย วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าปรินาพูดถูกแล้วเรียกถูกแล้วค่ะปรินา นะคะ ขยันพาเพื่อไทยคว้าชนะคว้าชัย ใช้ครีมกันแดดยี่ห้ออะไร ตลกมากค่ะ ช่อคะอยากรู้โทรไปถามปีดีค่ะ นะมันเป็นประเด็นอะไรมันเกี่ยวข้องอะไรกับการบ้านการเมืองไม่ทราบ มันทำให้มึงชนะเลือกตั้งที่ถามนี่ทำไมอยากซื้อไปใช้เองเหรอความจริงแล้วดิฉันบอกว่าหนังหน้าอย่างคนอย่างพวกคุณนะคะครีมกันแดดยี่ห้ออะไรเอาไม่อยู่นะฮะ แต่อยากถามว่าไอ้การที่มามั่นหน้าถามแบบนี้เนี่ย นะคะไปใช้ถนนนะคะที่ส่วนไหนของประเทศคะทำหนังหน้ามึงอะ นะมันต้องใช้ถนนคอนกรีต บริเวณไหนส่วนไหนของประเทศนี้ เอาไปทำหนังหน้าถึงกล้าออกมาถามหรือพูดอย่างนี้ เนี่ยก็ด้อยค่าตัวเองทำให้คนเปรียบเทียบว่าเล่นการเมืองแบบเด็กเด็กน้อย นะคะดิ้นปัดปัดปัดเวลาที่ตัวเองแพ้ทั้งที่ปากก็บอกว่าเอ้ยยอมรับได้ยอมรับได้ขอบคุณประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วเสียงของเราก็ยังเหมือนเดิมความจริงนะเขายังชนะสู้ตอนที่เราชนะไม่ได้หายไปตั้งหมื่นกว่าคะแนนหาเหวอะไรของมึงอ่ะกูอยากจะบ้าตาย ก่อนที่จะไปถามจะเด็ดว่าใช้ กันแดดยี่ห้ออะไร นะกูเนี่ยผู้หญิงคันปากเนี่ยขอถามมึงค่ะ มึงใช้ถนนคอนกรีตนะคะสายไหนคะของจังหวัดอะไรคะเอามาทำหนังหน้าถึงได้กล้าถามคำถามคำนี้ ขอฟาดหน่อยเถอะค่ะ นะคะ ถ้าไม่รู้จะถามใครก็โทรไปถามพี่ปีดีมึงเลยค่ะ อย่าสรรหาเอาแต่วาทกรรมที่มันจะทำให้ตัวเองแพ้แล้วดูดีมาพูดเลยค่ะมันเอาไม่อยู่ นะคะ จะพูดยังไงให้ตัวเองแพ้แล้วไม่เสียหน้ามันกลับกลายว่าไปแขวะคนอื่นเขาตกลงคนที่เขาชนะเนี่ยเขาโคตรชั่วโคตรเลวแล้วทำไมมึงดีจริงทำไม ทุกเวทีไม่มีคนเลือกมึงอะงงชิบเป่ง นะไม่ต้องไปสรรหาวาทกรรมอะไรหรอกค่ะที่มึงแพ้เพราะประชาชนเขาไม่เลือกไม่เห็นจะมีอะไรซับซ้อนเลย ไม่เห็นจะต้องไปพูดหรือไปวิเคราะห์วิแค่หาอะไรเลย คะแนนเสียงมันมาอย่างนั้นน่ะ จะโทษตัวเองกี่โมงคะ แล้วมึงแต่ละคนออกมาหาเสียงเนี่ย มันไม่ได้หาเสียงนะเขาเรียกว่าหาตีน พูดแต่ละอย่าง คือการเลือกตั้งแต่ละครั้งถ้ายังใช้วิธีนี้ก็บอกได้เลยค่ะว่าปิดประตู บอกตรง นะคะ คือพรรคเพื่อไทยไม่ต้องทำอะไรละค่ะ นั่งเท่ๆอยู่อย่างนั้นนะคะ และเดี๋ยวไอ้พรรคเนี่ยมันจะช่วยหาเสียงให้เอง มึงควรที่จะเปลี่ยนชื่อพรรคมึงนะคะ อย่าใช้คำว่าพรรคประชาชนเลยค่ะ มึงควรใช้ชื่อพรรคนะเปลี่ยนชื่อใหม่เถอะขอร้อง มึงควรใช้ชื่อพรรคว่าพรรคประชาชนไม่เอา นะคะ คือจริงๆเนี่ยอย่าไปใช้ครีมกันแดดเลยช่อคือที่ถามเนี่ยอยากใช้มั่งงั้นเถอะ คือมันดีว่างั้นเถอะไปหาเสียงยังไงหน้าไม่ดำว่างั้นเถอะอย่างช่อไม่ต้องใช้ครีมกันแดดค่ะ อย่างช่อเนี่ยนะคะหลังแพ้เลือกตั้งแล้วต้องใช้ปี๊บค่ะ ที่ราชบุรีเนี่ยต้องใช้โอ่งค่ะแต่เผอิญโอ่งที่ราชบุรีก็อาจจะเอาไม่อยู่ค่ะ นะคะ ตลกแล้วไอ้เรื่องพม่านี่ก็เหมือนกันออกมาแถ เรื่องนี้มันต้องพูดแม้จะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมึงเป็นพรรคการเมืองมึงรู้ว่าเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมึงควรไม่พูดมึงไม่ใช่มาพูด ความละเอียดอ่อนตรงนี้เนี่ยนะคะ มันไม่ได้หมายถึงประเทศเราเท่านั้นเนี่ยประเทศพม่าเอง คุณไม่กลัวไปกระทบอะไรเขาเหรอคะ เพราะเป็นนักการเมืองนั่นแหละ ถึงจะต้องไม่ควรที่จะไปพูดหรือแตะต้องเรื่องที่มันละเอียดอ่อน มึงจะเอามาพูดทำไมคะ ถึงขนาดที่แบบว่าจะไปทำบัตรประชาชนให้เขาเนี่ย หรือต้องการหาเสียง คือจะหาเสียงจากคนไทยด้วยกันเนี่ย เขาไม่เอามึงแล้วไง ก็เลยอยากจะไปหาเสียงกับคนเหล่านี้ และถามว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยนะคะดิฉันไม่อยากจะด่าเลยความจริงแล้วมันควรจะต้องหันไปดูปัญหาของกลุ่มแรงงานที่เข้ามาในประเทศไทย ที่เข้ามาแย่งที่ทำกินมาแย่งอาชีพ มาแย่งแม้กระทั่งการดูแลรักษาหรือการรักษากันในโรงพยาบาล อันนี้แย่งจริงนะไม่ได้พูดเล่น นี่มันเป็นเพราะความใจดีของคนไทย ไม่ใช่เราโง่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะไอ้คนที่มันเป็นนักการเมือง